อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ วันนี้พามาชมเจ้า Ducati เจ็ดเก้าหก นะครับผม คันนี้ปีคศ สองพันสิบสี่ แท้นะครับ ตัว เอ บี เอส ครบนะครับผม คันนี้รถโดยรวมสวยเลยนะครับ ยางหน้าหลังเต็มนะครับ บังโคลนหลังตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับผม ปั้มล่างหลังเป็นแบมโบ้นะครับ ชุดเกียร์แต่งครบนะครับ ท่อคู่ Sc นะครับผม มีข้อเบาะครบนะครับ ท้ายสั้นครบนะครับ แผ่นป้ายทะเบียนมีให้นะครับ ยางหน้าหลังเต็มเลยนะครับ รถโดยรวมสวยนะครับ คอนโซลกลางชิ้นกลางตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับ ฝาปิดถังน้ำมันแต่งนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ชุดปั้มบนแต่งครบนะครับผม ชิ้นตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนนะครับ ยางหน้าเต็มนะครับ รถสตาร์ทง่ายมากนะครับ ทีเดียวติดนะครับ จอดหลายๆวัน อันนี้จับให้ดูว่ายังไม่มีการอุ่นเครื่องหรืออะไรก่อนนะครับ เพราะว่าพวก Ducati ชอบมีปัญหาเรื่องไดสตาร์ทนะครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูสดๆเลยนะครับ จอดไว้วันสองวันสามวันก็ยังสตาร์ทง่ายนะครับประมาณนี้นะครับ ใครหาอยู่เอาไปขี่หล่อๆเลยนะครับ คันนี้ราคาปกติแสนสองเก้านะครับ ตอนนี้ทางร้านลดเหลือหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่เพจเลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ